มาแล้วครับกับสกินใหม่ ชื่อสกินอะไรเนี่ย เซียนกับระเบิด ชื่อมันโคตรเฟี้ยวเลย เซียนกับระเบิดเลยฮะ มันเหมือนอันเนี้ย ผมว่ามันคือนักโทษป่ะ <laughs> ใช่ไหม มันคือชุดนักโทษป่ะ Apple Mint รับเติมเกม ให้บริการเติมเกม Arena Breakout ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยไม่ต้องรอนาน เพราะเติมผ่าน UID และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เช่น Arena Valo Mobile Legends PUBG Mobile เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึงเที่ยงคืน ชำระเงินง่ายได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะผ่านธนาคารหรือ True Money ที่นี่ก็รับหมดเลยนะครับ เติมถูกเติมดีเติมไว ไว้ใจ Applemint รับเติมเกม ตัวสกินให้อะไรมาบ้าง อ๋อ นี่ไง ก็มีเสื้อกางเกงรองเท้านะครับ มีแมส ผ้าปิดปาก เรียกแมสซะแล้วอะผมว่าชุดก็ใช้ได้นะครับ แต่สีมันค่อนข้างจี๊ดนะ ใครชอบไหมแบบเนี้ย สีมันจี๊ดๆหน่อย ไปกันที่สกินปืนเลยดีกว่านะปืนที่มากับสกินชุดนี้ ก็คือ RPK กระบอกนี้นั่นเอง แต่ว่าผมจะทำการปรับแต่งนิดนึงนะครับ ให้มันแบบ ยิงง่ายหน่อย ผมจะเปลี่ยน grip สักหน่อยนะ เพราะว่ามันยก scope ช้านะ รวมถึง scope ด้วยนะครับ scope ผมก็จะใช้เป็น Red Dot ละกันนะ จะได้ยก scope ไวขึ้นนิดนึง แล้วก็ ติดเป็นเลเซอร์ไปหน่อยนึงนะครับ เพื่อความเท่ ไฟฉายจะไม่ติดแล้วกันนะ grip ตัว grip ขอเป็น grip เอียงแล้วกัน อ๋อ นี่เป็นท้ายตัวใหม่นะครับ เป็นท้ายตัวใหม่ ถามว่าดีไหมก็ ไม่ได้ว่าดีอะไรมากมายนะ เพราะมันคือท้ายเหลืองอะ แต่ก็น่าจะได้แหละ เอ้า ผมก็จะประกอบประมาณนี้นะครับ ใช้ท้ายของเขานั่นแหละ แล้วไปดูกันซิว่า เราอะ จะรอดหรือเปล่า ได้อยู่ในห้องเสื้อเลยเมื่อกี้มีคลื่นอยู่ อย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่ง
เปิดปั๊บ
เปิด เฮ้ยข้างในนี้
อุ้ย โอ้ยโอ
ตายตายตาย
้ย
ตาย
ไม่ได้โฟกัส
เอ้า
นั่นเลย
พวกคุณเห็นศัตรูที่อยู่ตรงนั้นใช่ไหม แต่ผมไม่เห็น อุ้ย โอ้พระเจ้าจอร์จ 6-1ด้วยไง โอ้
โอ้มันเหลือตั้ง 60อ่ะ
ยเอาไงดีเนี่ยกับชีวิตเนี่ย เงินหมดแล้ว จะให้ฉันทำยังไง จะให้ถอนใจจากเธอ
มันไม่มีแต่งปืนเลยเหรอ
มีอยู่60,000เนี่ย
60,000แต่งปืนไปสิ คุณไม่ต้องเอาไปหรอกคุณเอาแค่ปืนกระบอกเดียวอ่ะแล้วก็เกาะหมวกแค่นั้นแหละหลีกเลือกกระเป๋าไม่ต้องเอาไป
ปืนผม
มันไม่มีอยู่แล้ว เนี่ยเงินไม่พอด้วยนะ
เดี๋ยวไปเก็บเอาข้างหน้า
ไอ้เฉยเลย
เพราะว่าเดี๋ยวผมมีปืนไอ RPK อะมีเยอะ
มันคือสุดท้ายของผมจริงๆแล้วนะอันเนี้ย เฮ้ยผมไม่มีเงินเข้าแมป <laughs> เราไม่
โอ้โห
โอ้
เอ๊ะผมเปลี่ยนเป็นนี่ไง
ทีมงานเขาจะรู้ไหมว่าทำบ้าอะไรกับผมเนี่ย
เอา
ไปกันต่อ ID หลักรอรีวิวสกินไม่ใช่หลักครับทีมงานก็ส่งมา ID ที่มันล้มละลายไปแล้วอ่ะ ผมจะต้องมาลำบากลำบน มาทำคลิปเนี่ย เอากระสุนมา
โดน
ผมยิง
โดนมันเหลือ60อยู่ ข้างล่างข้างล่างตรงไหนวะ
เอากระสุนมาก่อน เดี๋ยวผมต้องเติมแม็กอยู่
โอ้โห
แม็กสำรองก็ไม่มีเนี่ย ไม่มีเงินซื้อไม่มีปัญญาซื้อเนี่ย
บ้า แล้วทำไมคุณไม่บอกไม่สำรองไม่มีอ่ะ
คุณเอาสายโยงให้ผมยืมดิ
ใส่โยงอะไรอ่ะ
ผม ใส่กระสุนไม่ได้
เอาเก็บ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 เพื่อมารับผลจริงๆ
เดี๋ยวกูจะตัดอันนี้แหละไปลง ให้รู้เลยทีมงานน่ะทำอะไรกับผมไว้
ก็เดินสวน61เองนะ
และกูสวนไงปล่อยไป อย่าซ้ำอย่าซ้ำ
โหเยอะมากมันมาเยอะมันมาเยอะ
ลบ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 ดิ ลบดิผมจะยิง
ไอ้ย่องกันตรงนี้เลยไอ้ทางซิกแซกซิกแซกซิกแซก
โอเค
มันโดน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 
รอ
มันโดนโดน
พรุ่งนี้ค่อยส่งจดหมายมา
โดนโดนโดน โดนวงกลมยิง
โดนขี้ มันเหยียบโดนขี้หมาแล้ว
พรุ่งนี้ค่อยส่งเมสเสจมาผมก็ได้ ถ้ามันจะลำบากขนาดนั้น
เนี่ยซิกแซกหน้าคุณเนี่ยตรงไปเนี่ยเฮ้ยปีนอยู่หน้าผมกูไหนยิงดิยิงดิเนี่ยปีนอยู่เนี่ยปีนอยู่เนี่ย ไม่ตายใช่ไหม
ตายหาไปแล้ว
บนวงกลมบนวงกลม
ยิงคมขนาดนี้ จะเอาอะไรมารอด
หลุดขาบนวงกลม
ไปนู่นแล้ว
ก็มาดิแล้วกูสวนไงนี่โชว์ปืนก่อนโอ้
โอเคผ่าน
พอละได้คลิปละไปละ <laughs> มันเงินมันหายไปแล้วอ่ะเขาจะเล่นไม่ได้เนี่ย เงินไม่มีเล่นแล้วอ่ะ มาเกมนี้แหละ จะกอบกู้ทุกอย่างคืนเอากระสุนมาก่อนเอาแม็กมาก่อน
เอา แม่ก็
เฮ้ยไม่ท้อมจากใครวะ
โอ้ผมอีกแยะ
เออดิ ปัญหาอยู่ที่คุณ อยู่ที่พวกผมที่ไหน
เมื่อไหร่โทรศัพท์คุณจะมาเนี่ยโทรศัพท์ใหม่คุณเนี่ย
ขอเติมแม็กแป๊บ ชีวิตจนจนอย่างเราโอ้ ว้าว ใส่เซฟก่อนละ เอากระสุนมาใส่เซฟคุณดิ เดี๋ยวมันตก
โอ้เก็บไปที่คุณเถอะให้มันตกไปเถอะเดี๋ยวผมตายแล้วคุณจะไม่ได้เล่น
เอ้ยใส่ไปเถอะนะ ผมมีอยู่ 3 แม็กแล้วเนี่ย
เก็บไปที่คุณนั่นแหละ
มันหนักด้วย อานโมมาใส่เซฟ
ยังไงก็ได้ใช้อยู่แล้ว
เทปผมมี2ช่องกระสุนผมเต็มแล้ว
โอ้ไอดีนั่นก็หมดแล้วเหรอ
โอ้ อุ้ยของแดง
อะไร
อะไร
ของแดง
<laughs> เลี้ยวอีกแล้วเลี้ยวอีกแล้ว
ไหน
สามอันเลยไอ้ยาดูมันออกสามอันเลย
โอ้ 3 อันกูไปดีกว่า
ดูในเซฟดิ มันออกมาสามอันเลย
<laughs> เสียเวลากูจริงๆ รีบวิ่งจังเลย
เฮ้ยอยู่ข้างในนู่น
เปิดประตูหน่อย เปิด
เปิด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 
ตายหนึ่งปล่อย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  ตายสอง
สวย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 
ตายหรือเปล่า ตายหนึ่ง
ที่บอกอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยตรงนี้ นี่ไงนั่งอยู่นี่คุณนาย อุ้ยเฮียกับตาย ยิงกันหน่อยยิงกันหน่อย
ตายละ ตายละ
นั่นไง
เฮ้ยบอดยิงมันน็อกอ๋อไม่ใช่มันนอน นอนทำไมล่ะชาย
ดึงดึงดึงคุณนายดึง ดึงดึงดึงจม
ผมนึกว่าบอทยิงมันน็อกไม่ใช่ เอาผมได้ออกเถอะนะ ออกร้านเดียวก็พอละ ยี่น่ากลัว คิวไม่ต้องเยอะหรอกครับ ขอรอดเถอะ ผมต้องการออกอย่างเดียวตอนนี้ ไม่ต้องการหาอะไรแล้ว ออกอย่างเดียว ออกเท่านั้นที่ฉันต้องการ <laughs> โอ้โหย นี่ยิงไป5 คิวเลยเหรอ สกินปืนใหม่ก็ดีเหมือนกันนะครับเนี่ย
โอ้แทบเป็นแทบตายล้มลุกคลุกคลาน
<laughs> อย่าลืมไปจัดกันนะครับผม สกินปืนใหม่ RPK และไปที่ร้าน แอปเปิ้ลมิ้นท์ นะฮะ แอปเปิ้ลมิ้นท์